สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ามาเด้อมากินข้าวกับหนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาตะเพียน แจ่วบักกอก น้องอ้อมจำเป๊ะจำเป็ด มาจ้ะพี่น้องกินข้าวนำกัน นึ่งปลาตะเพียนแม่ไข่ แจ่วบักกอกนาบ้านเฮาจ้ะ หิวข้าว แซ่บ แจ่วบักกอกคือแซ่บ ตาบ่เห็นหุ่งอ้อมเลย นั่งกินข้าวกับลูกสาว
เปิดบุตรหลอดแล้ว
เปิดแล้วมันตามาเห็นหุ่งเอง
เอามีดเลียเอา
แซ่บ ปลายามนี่มันเนาะ ต้องกินแบบใจเย็นๆจ้ะพี่น้อง กินฟ้าวบ่ได้ ตาข่อยบ่เห็นหุ่ง พอสร้างมันสินั่งอยู่ฝั่งพุ่น มื้อนี้ศิลปินเดี่ยว ผักกันจอง เลือกผักจอง
ข้อยกินเบิดไปหัวเครื่อง
ข้าวก็ติดมือดีดี ว่าสิซื้อ <coughs> ต้มหน่อไม้มากิน ยายลาวบ่ได้ต้ม หน่อไม้อึดแล้วลาวว่า อยู่นี่ก็มี อย่ายืดไปพุ่น <laughs> ลวกดอกแค จ้ำแจ่วพริกดิบ บีบบักกอกใส่ แซ่บเลยพี่น้อง
แต่ละคนดังแล้วแยกวง
ดีดตาเจ้าเตี้ย พอซานน้นถือบอกพี่เขาตาพี่น้อง
อืม
พี่น้องแมวเลย
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม แค่ก็บอกคิดดิบ
บอกพริกกระเด็นถือ
อืม
แลนเสียงลงเลยเถอะ
อืม
ครัวบ้านๆกันสิละจ้ะพี่น้อง
อืม
ว่าสิซื้อกระปูมา เฮ็ดลาบกระปูไหม บ่มีเลยมื้อนี้ มีแต่กระปูเฒ่า ก็เลยบ่เอา โอ้ยตัดเล็บอัน ออกนั่นคักหลายก็เลยหยิบหยังก็บ่คักพี่น้องเอ้ย ก็ได้ ตำแจ่วบักพริกดิบแซ่บๆ เอาบ่น่ะ กลับมานั่งกินเถอะพ่อทาง กลาง เอาบ่
ไปละ
ยุงมีแต่ตัวยังไงเอาหนาฝนนั่นโอ้หนาหนาวนะเขามีแต่ยุงตัวยังไงแต่ ผัก แซ่บบ่ขนใจ
อืม ดังแล้วแยกวง
หัวปลา อือยุ่งไหม พาพ่อแม่พี่น้องกินแตะเขาเนาะ สมซื้อแบบ แม่อ้วนพากินพาแซ่บ ซองเบิ่งตาข่อยบ่เห็น ซองเบิ่งกล้อง แก้วเขาบ่ให้จำเด้เขาให้คุยอ้อม คุยเอา
เผ็ด
มื้อหน่อยๆนะคุยเอา เอาจะบ่มานั่งกินปลา
บ่
เอาลมเข้าท้อง
เราลงเขาต้อง
เว้าดูหลายล้มเขาท้อง
แม่น
อืม
ดีใจแม่นบ่
อืม
มื้อนี้ดีใจเป็นพิเศษแม่นบ่ เด้อข้าวโป่งถุงหนึ่งก่อน
เราหาเงินได้เราก็เลยดีใจ
เพราะว่ามันดีใจอัน อุ่นได้อีกบ่เขา
คุณได้
โอ้ยกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อเฮา เบิดหลายงวยแล้วจ้า
เนาะ
แซ่บคัก จังสิละอาหารถูกปาก
อืม
ยังงุ้นยุ่งกัดขาเจ้าเจ้า
อืม
เขาถามลูก เขาไม่ได้ถามเจ้า
นั่งนะคนมันมาสิกัดเขา
ปากดี
เมื่อนี้นางกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าเขาบ่ออกกล้องน้ำพี่น้อง
อยู่คนละมุมเลยแก
อยู่คนละมุมละแก พอกันนี่ก็แซ่บหวานเนาะกิน
อืม
อิ่มเลย
ผักอันนี้ปกติแม่บ่มัก
พักเลย
ผักหอมป้อม คลิปถึงยาวเกินไปแกพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้เพื่อนจ้าคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีจ้าว่าเพื่อน